เค ก็ เมื่อกี้ได้ออกมาลำโบแล้วมั้ง <laughs> กดไปได้2 วันกันหรอ เออ ก็นะครับ ระบบผมเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Grid Panel นะครับ Grid Panel เนี่ยใช้งานยังไง
มันถูกใจเหรอ
ใช้งานได้ 2 แบบครับ คือถ้ากรณีที่คุณติ๊ก Swatch Grid
เหมือนกัน
แล้วคุณใช้ Total Grid Total Grid ก็คือจำนวนไม้ที่จะให้ออก หลังจากที่มันเกี่ยว pending เอาไว้แล้วก็ตาม จะ pending อะไรคุณก็ต้องกำหนดให้มัน
อาจารย์
เช่น sell stop นะครับ
ตาย
sell stop ถ้าติ๊ก swatch grid แล้วเนี่ยมันจะไม่มี อะไรโผล่ขึ้นมา คุณก็ pending เอาไว้หลอด20อ่ะผมมี267ล้านใช่ไหม pending ไว้ตรงนี้ ปัก ถ้ามันเกี่ยวตรงนี้ปุ๊บ มันพรึบลงมาอีก 10 ไม้คุณระยะห่าง2 pip แต่ถ้าเกิดคุณติ๊ก sell limit ด้วย มันก็จะมีการกาง sell limit ให้ด้วย ไม่งงใช่ไหมฮะ gap คือการ ก่อนออกออเดอร์นะครับ ให้มันมีช่องไฟหน่อยก็คือ 50 จุด นะครับ ถ้ากำหนด gap โรงงาน 50 จุด ผมว่า make sense แล้ว ถ้าเกิดว่าไปใส่ศูนย์เลยมันจะออกเลยนะ แต่ถ้าเราไม่ใช้ swatch grid เราจะกางแบบเป็นยากันยุงเลยอย่างเงี้ย50 ไม้ระยะห่าง2 pip 20 จุด กดพรึบ
จะสู้บอสทั้งหมดในโลกนี้
มันจะไม่ส่งราคาให้โบก เพราะว่าถ้าเกิดส่งเนี่ย โอ้โห กว่าจะกางคุณเราเอาดูเอาแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าจะ
นี่คือ virtual grid นะครับ virtual grid แบบหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดู คือถ้ามานั่งรอมันเหรอ โอ้โห ตาย ตาย ตายอย่างเดียว ถ้าลอง fail ให้หมดนะ virtual grid virtual pending อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ดู คือที่ต้อง virtual ให้หมดก็เพราะสาเหตุนี้แหละ โอ้โห กว่าจะกางเข้าไปดิ
บอส
โอ้โห
ไอ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตายไหมครับ ตาย โดนมันแดกก่อน ก็ยกเลิกไปก่อน นะครับ เห็นไหมมันยังกางไม่เสร็จเลย เรียบร้อย ราคาลงแล้วก็โดนแดก เพราะว่ามันอ่าน log อยู่เห็นไหม
อันนี้บอส
เนี่ยมันอ่าน log อยู่
บอส
มันกำลัง pending อยู่เห็นไหมยิ่งถ้าเป็น Exness มันจะ recode ด้วยนะ ทีนี้ผมลบ grid ทีนี้เรากลับมา warp กลับมา warp
อะไรนะ
กด ปัก sell ปุ๊บ ง่ายกว่าไหม พอมันลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็ลงมาเป็นห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงอย่างเงี้ยแหละ แต่ไม่ใช่หลอด20นะ คุณก็ 0.01 ซอยไปดิ เออ ก็ไม่เห็นยากอะไรเลย 0.01 ซอยเข้าไป แต่เนี้ยระยะห่างมันมีวินัยของมันไง ก็คืออ่ะ3 pip ก็ได้อ่ะเดี๋ยวถี่เกิน ทีนี้ก็รอ รออย่างเดียวเลย ถ้าจะ sell limit ด้วยก็ได้นะ เอาดิ แต่ถ้าอยากให้ระยะห่างมันแบบว่าไกลๆนิดนึงก็ใส่ไป10 pip ก็ได้อ่ะปึ๊กปึ๊กดูดิ ช่องไฟตรงเนี้ยไม่ขึ้นก็ลงนะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้ในการเทรดก็ได้เหมือนกัน แล้วก็พับเก็บไปมันลบนะครับ อย่าลืมติ๊ก profit lock ด้วยเด้อสำคัญที่สุดเลยนะ ถ้ากรณีอยาก martingale นะครับ ใส่ 0.01 นะครับ ไม้แรกมันก็จะออกที่หลอดเท่าไหร่ฮะ 0.01 0.02 0.03 0.4 marting ลงมาเรื่อยๆนะ เบิ้ลลงนะไม่ใช่เบิ้ลขึ้น แต่ถ้าเกิด sell limit มันก็จะเบิ้ลขึ้น 0.01 0.02 0.03 ประมาณนี้นะ เทคนิคการใช้ grid สั้นๆเลย ลองไปใช้บน demo ดูก่อนก็ได้ครับ ก็คือ gap นี่ก็คือช่องว่างระหว่างการก่อนที่จะกาง grid นะครับ ก็คือถ้าเรากดปึ๊กเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากให้กางเลยก็ติ๊ก swatch grid sell stop เราจุดประสงค์เราคืออยากจะ sell stop ใช่ไหม เอาไว้ใต้นี้ใต้ราคา buy นี่ ถ้ามันมาปุ๊บกูซอยเลยนะ 20 ไม้อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ เคลียร์นะ โอเคครับ สวัสดีครับ